In two hundred meters, you will arrive at your destination.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ SUP Station Thailand ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพายซับบอร์ดกันนะคะ ซึ่งสถานที่นี้นะคะก็อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ เรามีเพื่อนคู่หูคู่พายนะคะชะแด
Me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and fell
อันนี้หัวบอร์ดนี่ตรงกลางบอร์ดจะมีรูจับคือเป็นจุด center เราจะยืนจะนั่งแต่ว่าตรงนี้เสมอ ท้ายบอร์ดจะมีสาย leash สาย leash ก่อนที่เราจะลงน้ำเราจะใส่ข้อเท้าที่เราถนัด ฝั่งขวาก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าใส่ขวาทางซ้ายก็ใส่ซ้ายเวลาเล่นคือห้ามตกเด็ดขาดเพราะมันเป็น safety อย่างหนึ่งเวลาเราตกน้ำมันจะไม่ไปจากเรา มีฟินคือหางเสือ มันจะคมมากห้ามไปโดนมันเพราะมันจะไม่ฟิน คมจริงๆพี่ มันคอยดักทิศทางเราเวลาเราพายเราพายซ้ายพายขวาได้ไม่ต้องพายงัด
กลัว
โอเคนะครับ ถ้านั่งพายกับเขาเราจะอยู่ระหว่างของข้างตรงนี้ ถ้านั่งพายพายฝั่งไหน มือนั้นจะอยู่ด้านล่างจับครึ่งหนึ่งของไม้พายนี่คือท่านั่งพายพายขวามือขวาอยู่ล่าง นี่คือพายขวาเดินพายถอยหลัง เราพายจากหลังมาหน้าว่าไปนี่นี่คือพายถอยหลังเราถอยหลังฝั่งไหน หัวบอร์ดจะกลับฝั่งนั้น ปึ๊บปึ๊บยืนขึ้นแล้วก็พาย ทุกครั้งเวลาเรายืนเราจะยืนตรง center ถ้าเรายังยืนไม่ตรงเรายกเท้าไปเลยตกน้ำได้
Together
ไม้พาย
so high to make up with your twilight, my only, my bestie. To my love, let me if you want tonight. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight.
อ่า โทรศัพท์พยายามใส่ในหมวก
Let me if you want tonight.
บริเวณสองข้างเวลาตกน้ำมันจะไม่ร่วง ถ้า พี่ตกน้ำอะไรขึ้นมาพยายามคว้าโทรศัพท์ไปก่อน
Let me if you want tonight. Ooh, I think it's slowing down now. More give me hug, more want to talk. A dream like a moment fantasy. Baby, I think about you now. Yeah, the moon is around us.
เราก็กำลังว้ายเราก็กำลังมาพายนะคะซับบอร์ดกันอยู่ที่ว้ายอยู่ที่ SUP Station นะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ รูปใช่ไหม
ไม่ได้ ยากเลย ปรากฏตก
ทำไมพายเร็วจังเลยอ่ะ เอ้ยเรือมา ทุกคนเรือมา
มันกว้างอยู่นะ
Look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight.
มีน้องหมามาด้วย
Let me if you want tonight. Let me.
ลุงคะ ตลาดไปทางไหนอะคะ ตลาดไปอีกไกลไหมคะ ตรงนี้เหรอคะ
Let me if you want tonight.
ฝั่งนี้เนาะ อ๋อโอเค ขอบคุณค่ะ มีรองเท้าแตะให้เปลี่ยนนะคะ นี่อยู่ในถุง ชื่อร้านอะไร ไม่รู้ มันอยู่รอบวัดปะ เรามาถึงแล้วเราก็ซื้อ Slurpee กิน เพราะว่า
ร้อนมาก
เหนื่อย ร้อน เรากำลังจะตามหาร้านกุยช่ายอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ตลาดที่นี่นะคะ ก็จะเปิดแค่วันเสาร์กับอาทิตย์เท่านั้นนะคะ
เสาร์อาทิตย์ เกือบจะไม่ได้มาแล้วนะคะ
เกือบได้ได้มา โชคดีที่มาตรงวันเสาร์พอดีนะคะ มาถึงตลาดวัดศาลเจ้าแล้วนะคะ วัดอยู่ตรงนี้ อันนี้กุยช่ายร้านดังนะคะ นี่ได้มาแล้วกุยช่าย
ใช่เจ้าดัง
ไปที่ไหนต่อคะ
เออ
ทุกคนคือของกินเยอะมาก ของกินเยอะมาก
Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right.
ตอนนี้เราก็ซื้อของเรียบร้อยแล้ว
เตรียมกลับค่ะ
ค่ะ ไปค่ะ ขึ้นเลย
นั่งเลยพายแบบนั่งเลยค่ะ
อ่ะ คุกเข่าก่อน
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไป
<laughs> ดีๆนะ
บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายค่ะ เพื่อนเขาไปพายไปถึงตรงนู้นกันแล้วนะคะ เราต้องพายไปก่อนเพื่อนนะคะ เพราะว่าเราพายช้าเดี๋ยวเพื่อนแซง อันนั้นกระต่ายกระต่าย กระต่ายกำลังชะล่าใจอยู่ เดี๋ยวเราเต่าจะพายไปก่อนนะคะ
ดีแล้วซื้อน้ำมา
เออ ตอนนี้เราก็คือช่วยกันพายนะ
เรื่องพายค่ะ
เพราะว่าเหนื่อยมาก
เพราะเหนื่อยมาก แจวค่ะแจว
เอาแจวไปค่ะ แล้วก็พายฝั่งนี้ของเรา ถึงแล้วนะคะ เราพายไป ความรู้สึกเป็นไงครับ มาวันนี้
ชิลมากค่ะ
มือแดงมาก เรามาถึงกันแล้วนะคะ เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยนิดหน่อยค่ะ ทนได้
แต่ว่าได้ของกินมาเพียบเลย
เพียบ
โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ อิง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 
And nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you. But tomorrow is lonely. Oh yeah.